ครับเช้านี้อากาศหนาวครับเช้านี้ครับอากาศหนาวมากเลยทีเดียว ต้องอาศัยกองไฟนะครับให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย อุณหภูมิวันนี้ก็อยู่ที่สิบสี่องศาเซลเซียสนะครับสิบสี่องศาเซลเซียส โอ้เย็นมากมายเย็นจริง นี่ครับดู เย็นขนาดไหนนะครับดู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  โอ้ โหเย็นมากเลยแล้วนะอากาศเย็นจริงๆครับ นี่ครับ ถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้กองไฟถ้าจะแย่นะครับเนี่ย โอ้โหนี่ ดูดูการแต่งตัวครับดูดูการแต่งกายครับนะ
ใส่เสื้อกี่จานเนี่ย
ใส่เสื้อกันหนาวสองชั้นนะครับเสื้อกันหนาวสองชั้นแล้วก็หมวก หมวกรัสเซียนะ นี่ก็ ละอ่อนกำลังจะไปโรงเรียนนะครับต้องใส่เสื้อกันหนาวแบบนี้ครับไม่งั้นไม่ไหวนะมันหนาวมากเลยทีเดียวนะ ต้องอาศัยตอนเช้าๆก็อาศัยกองไฟเนี่ยครับ ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย <laughs> มันเย็นมากเลยล่ะ ปาควันเข้าตา